ในการติดและแขวนภาพของข้ามันคงลำบากสำหรับสตรีเช่นเจ้านะ นอกจากเจ้าจะได้รับภาพวาดของข้าเป็นรางวัลแล้วข้าจัดเตรียมบริการหลังการแข่งขันให้ก็คือรางวัลพิเศษ ดูสิเพื่อนของข้านั้นแข็งแรงและสูงใหญ่ เหมาะสำหรับบริการนี้ดังนั้นแล้วข้าจะให้เขาไม่จำเป็น เอาน่าอย่าเขินอายไปเลยแม่นางอี้ ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการบริการเช่นนี้ จีเหิงอัน แกล้งหมดสติเป็นลมเพื่อเรียกร้องความเห็นใจจากนางสินะ พยายามได้ดีมาก นี่เจ้าโง่เขาไม่ได้แกล้งซะหน่อย โจโจ เจ้ายังมีคำถามอื่นอีกไหม ไม่ครับ คำตอบของท่านทำให้ข้าเข้าใจอย่างถ่องแท้ ท่านซูข้าขอถามอีกได้ไหม ท่านจะมาที่นี่อีกไหมครับ โจโจฉลาดมากๆ หากแม่ของเจ้าพร้อมต้อนรับข้า ข้าพร้อมที่จะมา แน่นอน นางต้อนรับท่านอยู่แล้ว นางเป็นคนใจกว้างจะตาย <coughs> โจโจ ถึงเวลานอนของเจ้าแล้ว เจ้าจะไม่สูงขึ้น หากยังนอนดึกเช่นนี้ ครับท่านแม่ ลาก่อนครับท่านซู ข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าจะมีลูก ข้าควรจะทำอย่างไรกับเหิงอันตอนนี้ดี เจ้าควรกังวลเกี่ยวกับชีวิตของเขามากกว่า โจโจบอกข้าว่าเจ้าเป็นหมอสวรรค์สามารถรักษาได้ทุกโรค โจโจ แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าข้าจะรักษาเขา เฮิงอันชีวิตของเขาช่างโชคร้ายนะ เขาเติบโตในครอบครัวที่ไม่มีความสุข เขาถูกทำร้ายโดยพ่อขี้เมา เจ้าเก็บเงินไว้ที่ไหนกับนางสารเลว ไปหาเงินมาซะ หากเจ้าไม่มีให้ข้า ไปดิไป พ่อของเขาขายแม่ของเขาไปที่ซ่อง เขาไม่มีเงินในการซื้อสุรา เฮิงอัน แม่ฝากเจ้าดูแลน้องให้ดีด้วยนะ ท่านพี่ ท่านแม่กำลังไปไหนกัน ไม่ อย่าเอาเขาไป แกลืมไปแล้วว่าใครเป็นพ่อของแก เกะกะ เพื่อปกป้องน้องชายอันเป็นที่รัก เฮิงอันได้สังหารพ่อของเขาและเผาบ้านของตน ท่านพี่ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวทุกอย่างดีขึ้นเอง เพื่อกลายเป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่าใครเพื่อทำในสิ่งที่เขาต้องการ เขานำชีวิตของคนเข้าแลกกับงานที่เขาทำอยู่ตอนนี้ ชีวิตมันไม่ง่ายสำหรับเขาเลย นี่นี่เอง เขาเองก็มาจากรากหญ้า ข้าคิดว่าเขาจะเป็นพวกลูกขุนนางอะไรซะอีก เจ้าอ่ะฟังอยู่ไหมเนี่ย ฟังอยู่ ดังนั้นเจ้ายืนการไม่รักษาเขาอีกไหม มันไม่ยากที่จะรักษาเขา แต่ ฉันต้องใช้ร่างกายเพื่อจี้เหิงอันหรือเนี่ย เขาคู่ควรแน่นะ ดูเหมือนข้าจะใจดีเกินไปไม่สามารถปล่อยให้เขาตายได้ รูปร่างเขาเหมือนกับชายคนนั้น ข้าจำได้ว่ามันมีปานแดงเหนือสะโพกของชายคนนั้นนะ อะไม่มีปาน เฮ้ยโชคดีที่เขาไม่ใช่พ่อของโจโจ หากเขาเป็นชายคนนั้นฉันคงฆ่าเขาไปแล้ว เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรากันนะ เจ้าได้สติแล้วหรือ หน้าของเจ้าแดงไปหมด คงเพราะพิษยังถูกถอนไม่หมด เข้าใจแล้ว นางถอนพิษให้กับข้า ข้าได้ยินมาว่ามีอยู่วิธีหนึ่งในการถอนพิษ นี่คือการมีเพศสัมพันธ์กับผู้เป็นพิษ อย่าบอกนะว่านางยอมมีอะไรกับข้าเพื่อรักษาข้า เจ้าก็ไม่มีไข้ นางจะเข้าใกล้เกินไปแล้ว นางไม่สนว่าตัวนางจะใกล้ชิดกับข้าเลยเหรอ อีชิง เจ้าถึงขั้นยอมเสียสละตัวเพื่อข้าขนาดนี้ ไม่ต้องห่วง ข้าจะรับผิดชอบและแต่งงานกับเจ้าเอง จีเหิงอัน เจ้าคงจะเสียสติสิท่า ข้าใช้ดอกไม้พิเศษสามารถถอนพิษในตัวเจ้า และเพื่อให้มันออกฤทธิ์ข้าจึงต้องร่วมแช่กับเจ้าด้วย นอกจากนี้มันไม่มีอะไรเกินเลยเกิดขึ้นระหว่างเราทั้งนั้น แต่เราเห็นร่างเปลือยเปล่าของกันและกัน ดังนั้นข้าจะแต่งงานกับเจ้า แต่งงานกับข้าเจ้าอยากขนาดนั้นเลยหรือ ถึงยังไงก็เถอะ ข้านะเห็นเรือนร่างของผู้ชายมาเป็นร้อย ฉันเป็นหมอมาหลายปี ร่างเปลือยเปล่าก็เหมือนกับฉันเห็นหมู ข้ารักษาเจ้าให้แล้ว ดังนั้นถือว่าเจ้าติดหนี้ข้าไว้วันหลังข้าจะให้เจ้าใช้คืน รู้สึกง่วงซะแล้วสิ ข้าขอตัวก่อน ราตรีสวัสดิ์ นางเคยเห็นร่างเปลือยเปล่าของชายมาเป็นร้อย เหิงอันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการเข้าหาผู้หญิง และท่านแม่ของข้านางก็ใจแข็งและเข้าหายาก เพื่อความสุขของสหายแสนดีของข้า เพื่อความสุขท่านแม่ของข้า เราต้องทำให้ทั้งสองลงเอยกัน โจโจ ทำไมวันนี้เจ้าถึงเลือกมางานวัดกัน แทนจะอ่านหนังสืออยู่บ้านกันนะ ข้าได้ยินมาว่าครั้งนี้มันพิเศษกว่าครั้งอื่นๆ นั่นมันท่านจี้อะท่านซูนี่ครับ เมื่อไงโจโจบังเอิญมากเลยว่าไหม ช่วงเช้าก่อนหน้านี้ เหิงอานเขาว่าเจ้าควรหาวิธีตอบแทนบุญคุณของนางที่ช่วยชีวิตเจ้าไว้นะ หากข้าทำเช่นนั้นนางคงจะพูดว่า วิธีที่ดีที่สุดที่เจ้าจะขอบคุณข้าคือการไม่ต้องมายุ่งกับข้าอีก น่าสงสารจริงๆที่เขามักจะถูกนางปฏิเสธ เอานะเจ้ามีข้าทั้งคนนะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปกับข้าเร็ว นี่คือสิ่งที่เจ้าวางแผนไว้สินะ ใช่เป็นไงข้าทำเพื่อเจ้าขนาดนี้นะ คงชอบละสิ ท่านแม่ ท่านแม่อย่าไปนะครับ ฉันไม่แปลกใจว่าทำไมโจโจอยากมางานวัดด้วยชุดนี้ ตอนนี้ฉันรู้คำตอบแล้วล่ะ อยากกดอยากกด ยังไงเขาเป็นลูกของเธอ โจโจเจ้า ครอบครัวที่ลงทะเบียนในเกมครอบครัวไว้โปรดมากันด้วยครับ อะไร ข้าลงทะเบียนให้เจ้าเรียบร้อยไปเล่นเกมผ่อนคลายซะสิ นี่คือหมายเลขของเจ้า เหิงอันรอเจ้าอยู่ตรงนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นแผนของเขานะ สนามแข่งขัน ชี้เหิงอัน ข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะ ท่านแม่ท่านแม่ครับ การแข่งขันต้องการพ่อแม่และลูกเพื่อเข้าร่วม นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าจะได้เล่นอะไรอย่างนี้ โจโจ ท่านแม่ข้ารู้ไม่ควรทำเรื่องอย่างนี้ลับหลังท่าน ท่านสามารถลงโทษข้าได้หลังจากที่จบเกม ข้าต้องการรู้ว่ามันรู้สึกอย่างไรเมื่อเล่นเกมกับพ่อ ฉันไม่รู้ว่าโจโจต้องการพ่อมากขนาดนี้ ฉันไม่เอาใจใส่ความรู้สึกของโจโจมากที่ควร ก็ได้พวกเราไปสนุกกัน เอาชัยชนะมาให้ได้ ขอบคุณครับท่านแม่ ข้ารักท่านที่สุดเลย เกมที่หนึ่งแข่งกินแอปเปิลให้ลูกของท่านจับเชือกที่ผูกแอปเปิลไว้ ส่วนพ่อแม่พยายามกินแอปเปิลด้วยการห้ามใช้มือช่วยเด็ดขาด ห้าครอบครัวแรกที่กินแอปเปิลหมดจะได้เข้ารอบไปเล่นเกมต่อไป หากเขากล้าแม้แต่ล่วงเกินฉัน ฉันจะทำให้เขาต้องชดใช้ ทำไมข้ารู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีกันนะ เริ่มเกมได้ ฮ่าฮ่า หืม